อีกคนแล้วแม่งหลุดไปโอ้โหคุณเอ้ยไม่อยากจะคิด โอ้โหด่านที่ผมไม่ถนัดเลย กูจะได้ไหมเนี่ย อืม เต็มเต็มเจ้า เอ้าพี่หลงเหรอ เอ้าผมตีฟรีเลย อันหลงก็เสร็จผมสิครับ
ไม่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น
ผมได้หนึ่งแต้ม เอาฟรีหนึ่งที
โอ้โหอยู่บนกันหมดเลย
เฮ้ยอะไรวะ มึงนี่ปิงมากเลยนะเพื่อน เพราะฉะนั้นอ่ะเอามาให้ข้าหนึ่งแผล ทำไม เออหัวโยก
อืมหัวไว
ฝึกเป็นนิสัย <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวผมหลอกให้คิดไอ้เซอร์ใช่ไหมปุ๊บ นั่นแหละ อ้าววิ่งติดโดนนะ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 
เฮ้ยพี่มันแพรวพราวมากพี่เจ๊ ทำไมตีไม่โดนเลยวะ
<laughs> แม่งแหลก <laughs> คุณเจคเฟสสองแล้วเหรอคุณเจค เฮ้ยมันปั่นไฟข้างบนว่ะ เจ๊เอ๋ตัวเอง กระโดดหน้าต่างไม่โดดพับมา ไปไหน จะไปไหนอะ เรียบร้อยเลย
ถามหา
คุณเจ๊กอีกแล้วเหรอ เจ๊กำลังไปทางเทส อ่าเจ๊ก เรา เราช่วยไม่ได้แล้วนะเจ๊ก น้องเค้ก ลาก่อน ไปแล้วหนึ่งคนครับ เครื่องเหลือเยอะมาก
เอ๋ทำเป็นมายืนรอกู
เทสขวามือคนเยอะเลย
เอ้า โอ้ผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นจริงๆเบสมันกำลังไปทางพี่เบส เก็บแบบ
ดูแถบไม่ได้ผมต่อยกี่คนอยู่นี่
นี่ไง
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย twerk ด้วย ไอหมอนี่มัน twerk
อะไรวะเท
ตีไม่โดน
ส
อุ้ยอยู่กัน
อืมน้องพอเดทเหรอจ๊ะ
เกียร์ เลย เลี้ยงข้างหน้าพี่เบสอ่ะ
ไม่ไรไม่ไรผมเอาคนนี้คนนี้ ไปไหนไม่ได้แล้ว เนาะทำไมกระเด็นกลับหลังไปขนาดนั้น
อืม มึงเกินไป นี่ไง มีภาพมายาเลย
อืม
นี่ไงนี่ไง คิดว่าเป็น
เรียบร้อย
เป็นสีเหลืองเจียเลย มากินเครื่อง
อย่างยาวอย่างยาว อ้าวคุณจิว จบเลย อย่าแพนิคสิเออไม่ดูหลัง killer
นี่แน่ ตัววาร์ปอะ
เดี๋ยวบีให้ออกมานั้น ไม่ได้แล้วล้ม
อะไรนะ โดนแขวนสามเลย
โดด
อุ้ยติด
โอ้โห ช็อตนี้ขี้โกงจัด
ไงตัวนี้แหละเจ๊ที่มัน work ใส่หนูว่า
เราต้องเคลียร์ไม้ด้วยเนี่ย เขา work เหรอ
เอา
ขอเด็กมันจุกเด็กว่ะเทสเอาหน่อยเด้บ้านใหญ่บ้านใหญ่
แล้วมึงกำลังไล่เจ๊อยู่
ใครใคร
หา เอ้า กลับมาทำไม
ได้คอเด็ดไปไม่ได้อะไรบ้านใหญ่มันไม่นั่นไม่มีเครื่องแล้ว
หลังไหน ประเดี๋ยวเขียวป่ะ
อืม
จุยซี่ใช่ไหม
ไอ้นั่นเข้าไปบ้านใหญ่แล้วคน คนนี้เลิก
ข้างหลังอ่ะ ไม่แต้มตีเลยอ่ะ นี่ไงน้องคอเดต ทำเจสโอ้โอ้ยมึงทำกูด้วยกูไม่ได้ทำเจสอย่างเดียว นี่แน่ จุยซี่นะใช่ไหม โอเค
แอ๊ก
อยู่ในนี้บ้าง เดสมันกำลังไปที่พี่เดส
เออผมกำลังต้อนไปทางเทสอ่ะ วิ่งไปทางเทสแล้ว ข้างหน้าขวามือ
มันไปหาพี่พ่อใช่ไหม
ไปหาปิดท่อ
เดี๋ยวเจอคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมทำลายไม้ทิ้ง ท่ออยู่ในนี่หนึ่งอันอ้าว มันออกตรงนี้ไปคนหนึ่งแล้ว <laughs>
ลม
เซอร์เขาไวเซอร์เขาไวรอบนี้ เจอแล้วจ้า <laughs> ไกลอยู่นะรอบนี้เซอร์ยังมีโอกาสรอดอยู่ครับ
อุ้ย อุ้ยหนุ่มวิ่งหลุดพี่เดชมันอยู่ประตูนี้
โอเค เขาไปทางไหน
ไปทางเนี้ยทางที่หนูหันไป หน้าเนี้ย เออ โอริเลย
เดี๋ยวมันบัง โอ้เดี๋ยวมันบัง นี่แน่ <laughs> อีลุงตุงนางมาก แต่เราก็สามารถ จัดการเซอร์ได้ถึงเจ็ดคนนะฮะ
อู้
เห็นไหมนี่
ติดนั่น
skill เต็มเสมอ เออไม่เหมือนบางคนแม่งเดินอยู่นั่นแหละเดินแล้วรอเซอร์ฉีกตี อันนั้นมันกักตด มาปาทาทุกคนโอ้โหเดดเดอร์สัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะมันมีจุดที่ไปเล่นไม่ได้อยู่ บางจุดนิดหน่อยนะ ผมต้อง set up ก่อนทุกคน set up ก่อนเลย อืม
ลอง
ไม่ได้ครับ พี่นัทก่อนเลยจ้ามา ฮึบ เรียบร้อยแล้ว โอ้ นึกว่าถึงแต่ไม่ถึง
เบิร์ด
ไม่มีคนมาช่วยพีนัทเลย พีนัทอดเล่นแล้ว แย่มาก ทำไมไม่ไปช่วยพีนัท คนเลว แกต้องโดนแขวน
โอ้ ทั้งหมด
ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมไปช่วยพีนัทแขวนมัน เออ เอ้ย what คืนนี้เสร็จแล้ว เซอร์ โรล่าตรงนี้ เหยียบเครื่องปึ๊บ ไม่เจอออร่า
อุ๊ย ดีเป็นเกมไหมครับผมเลย
อยู่ซ้ายล่างเทสสองคนกำลังมีคนเจ็บคนหนึ่งด้วย กำลังฮิวกันอยู่ ไม้เฉย
นี่แน่
อืม
นี่เนี่ย
แขวน ปั๊บ โอ อาร์ โอ อาร์
นี่เนี่ย เดี๋ยวทำไมทำเฟซก่อน
มาถึงนี้แล้วยังไม่ นั่นอีกเหรอ ทำไมไม่ลุก จบ คุณนายมา ส่งเร็วฮะ
ตีไม่โดน
หมดหมดแล้ว โอ้ติดอะไรอ่ะ มีหินตรงนี้เอ้ยกระบองเพชร เดี๋ยวเครื่องแป๊บ What? What?
ไปขวาล่างคนหนึ่ง
What? อะไรวะ killer มันกระเด้งกลับหลังมาเหรอ อะไรเทสใครอยู่ขวาล่าง
กำลังวิ่ง กำลังวิ่ง มันเล็ก
ไทยมันโดดอะไรบ้านเล็กนักหนาฮะ ถ้าไม่วิ่งหนีออกไปซวยนะบอกไว้ก่อน <laughs> เออ แล้วไม่ปรับเตรียมจอ จอเล็กแกงไว้คุยอ่ะอยากดูเตรียมจออ่ะอ่ะอ่ะ ตีโนนตีโนนตีโนนสิบคน เราต้องละโมบเก็บแปดจะได้เหมือนกับไอ้พวก main killer ที่แท้จริง เราต้อง roleplay เป็น main killer ละโมบเก็บแปด โอ้โหพี่นัทอยู่ยัน อยู่ท้ายเกมเลยเว้ยรอบนี้พี่นัท บอกกูเนียนเลย อ้าวเทส ท่อออกกันนะ ผมไปเช็คซ้ายล่าง
อุ้ยซ้ายมีคน
อืมซ้ายกำลังไปซ้ายบนคนหนึ่ง อ่าแล้วเจอหมดเลยจบแล้ว น่ะ ปล่อยไว้งั้น
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
จบ จบเกม
จบเลย น้องเนียอยู่แถวนี้ เหยียบไม้แป๊บ เฮ้ยน้องเนียลุกไปแล้วว่ะ
เอ้า
เอ้า
นี่อยู่ตรงนี้สองศพเลย
แล้วลุกได้ไงอ่ะ
เปิดเขาไง
ไปพอแล้ว จบ เรียบร้อย <laughs> อ่ะ ดูซิได้แต้มเท่าไหร่สามหมื่นกว่ากว่า เรียบร้อย เอมเบอร์โบนัส สามหมื่นหก โอ้ สามหมื่นหกสามหมื่นสี่ ใช้ skill กันรัวๆ แอม skill เต็ม
You know, there's a lot I appreciate about you. You're always doing things like this, treating me like I'm special, bringing me flowers and chocolates, telling me how good I am.